พลตำรวจตรีสืบพงษ์ภาสยวันเป็นเพื่อนรักกันครับ สืบพงษ์ภาสยวันนะครับ สนิทกันครับสนิทกันมากเลยไอ้สืบพงษ์ภาสยวันนะครับ สมัยอยู่ลพบุรีอ่ะ ไอ้สืบพงษ์นี่เขาเป็นคนสนิทท่าน พันตำรวจเอกสมใจโพดาพลครับ เป็นคนสนิทเลยครับ คอยหนีบขวดเหล้าให้ท่านสมใจแบ็คเลเบิลหนีบ มากลางคืนก็กินเหล้ากันตาแดงเมาตาแดงเลยไอ้สืบพงษ์นี่เป็นคนสนิทเลยครับ ผมนี่ เป็นคนที่ท่านสมใจโพดาพล เรียกตัวผมจากชัยบาดาล ให้ไปนั่งฝั่งตรงข้ามเลยครับท่านสมใจนั่งอยู่เงี้ยนะครับท่านผู้กำกับเนี่ยและเอาโต๊ะผมเนี่ยไปนั่งฝั่งตรงข้ามท่านสมใจเลยไอ้สืบพงษ์นั่งเอียงไปผนังห้องอย่างนี้ ก็ถามว่าไอ้สืบ นายเขาเรียกกูมาทำไมวะเนี่ยกูอึดอัด มานั่งอยู่ในห้องเดียวก็ผู้กำกับก็ไอ้เหี้ยเขากลัวมึงไปก่อเรื่องยิงใครเขาอีกก็สิเขาเลยเอามึงมาเก็บเขาไว้อย่างเงี้ยนั่งจ้องมองหน้าท่านผู้กำกับอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> นายเอาไปเก็บในห้องครับกลัวเผลอก็ไม่ได้นะครับแต่นี้ท่านสมใจโพดาพลเนี่ยท่านเมตตา ท่านเมตตาครับท่านเป็นคนเมตตาอารมณ์ดีครับท่านอารมณ์ดีพอเย็นปุ๊บท่านก็ นั่งดื่มเหล้าท่านที่บ้านพักนะครับดื่มเหล้า แล้วไอเดียท่านจะบรรเจิดคิดไป ไอ้นั่นเหี้ยไอ้นี่เหี้ยไอ้นี่หน้าตายนะครับมาเนี่ยผมได้ยินผมก็เงียบเงียบถอยออกมาไอ้สืบมันก็ต้องนั่งเสิร์ฟเหล้าให้นายไปนะครับสืบพงษ์ นั่งเป็นเพื่อนนายผมออกไปผมก็ฟาดแม่งคืนนั้นแหละ นะครับ ก็ถือว่านายพูดแล้วนะครับ เช้ามาท่านถามเฮ้ย ใครไปยิงไอ้ห่านี่ตายอ่ะ ก็นายสั่งเมื่อคืนนะ <laughs> นายสั่งเมื่อคืนนะครับ ท่านเจอท่านเมตตาผมนะท่านสมใจโพดาพล เจอผมก็ไปกราบตักท่านนะท่านก็ตีหลังไอ้หนูเอ้ยไอ้หนูมึงรอดมาเป็นนายพลกับเขาได้เนี่ยนะดีใจเลยนะเขาคิดว่าผมติดคุกตั้งแต่เป็นร้อยตำรวจเอกแล้วนะครับ <laughs> นายท่านชอบพูดครับไอ้คนนั้นเหี้ยไอ้คนนี้ไม่ไหวไอ้เหี้ยนี่เสือเลยนะครับ ต้องจัดการดุครับ ท่านสมใจโพดาผล <laughs> ท่านเมาแล้วก็ต้องเอ้ยอย่างนี้นะครับผมก็มีเทปอัดเข้าไว้ นะครับ ถอยมาผมก็ไปเลยเพราะเป้าหมายเรารู้อยู่แล้วครับว่าเป็นใครอ่ะเป้าหมายเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นใคร บ้านช่องก็รู้อยู่แล้ว ข้อมูลประวัตินะครับรอเปาวุ้นจิ้นโยนติ้วอะ ตอนเย็นประมาณสักทุ่มนะท่านก็จะโยนติ้วแล้ว ประหารเครื่องประหารหัวสุนัขเราก็รับคำสั่งก็ไปแล้วนะครับ ใช่ท่านเมตตาผมฮะท่านเมตตาไอ้หนูเอ้ยมึงรอดมาได้เป็นในพงในพลกับเขานะลูกนะมาเนี่ยท่านเมตตาผมครับท่านสมใจโพธาพลนะครับ <laughs> ท่านคงคิดว่าผมจะติดคุกติดตาราง <laughs> นะครับ ลากเต็นท์มาอยู่ใกล้ๆใช่ไหมโอ้โหนี่ประจำครับ เมื่อก่อนไปเขาใหญ่ครับที่ลานกลางเต็นท์ลำตะคองเนี่ย ผมก็จะไปกางเต็นท์ คือมีรถบ้านไปจอดแต่ผมไม่นอนที่รถบ้านหรอกครับ ผมก็เอาเต็นท์กว้างไปกางในศาลา ก็ปรากฏมี FC จำได้ครับ เขาก็ลากเต็นท์มาประชิดผมเลยสองคนเลยสองข้างเลย บอกว่าผมเป็น FC มาจากแม่สอดครับอีกคนมาจากลำปางครับ ไม่รู้จักกันนะสองคนเนี่ยบอกว่ามีอะไรเหรอเขาบอกว่า มารักขาผม มารักขาผมนะครับมาเป็นเพื่อนผมนะครับ ผมก็ได้ก็มีเพื่อนนะครับกลางคืนเราก็นั่ง เจริญภาวนาไปเนี่ยไอ้คนอารักขาผมนี่ โกนหู คางหู คางมารับกันนะครับเหมือนอึ่งอ่างคลางเงี้ยแถมติดลมด้วย ผมก็กลัวมันตายนะฮะหมาเนี่ย ไอเรายังไม่หลับหรอกครับมาก็นั่งเจริญภาวนาไปนี่ ไอ้ทางนั้นก็รับกันนะฮะ ไอ้นี่ก็ เริ่มเป็นภาระแล้วนะครับ ต้องมาไลฟ์ทั้งช่องดำช่องแดงด้วยไปไหนต้องพกโทรศัพท์สองเครื่อง แล้วมันก็ต้องพ่วงข้อมูลเหมือนกัน ไปไหนขาตั้งกล้องก็ต้องพกสองอันแบตสำรองก็ต้องสองอัน หูฟังก็ต้องสี่อันไอ้ตัวไมค์ก็ต้องเป็นสี่อัน พก ไอ้หาถ้ามีไทยทงไทยทามอะไรอีกเนี่ยสงสัยต้องพกโทรศัพท์เป็นสามเครื่อง ต่อไปถ้ามีช่องฟ้าด้วยก็สงสัยเป็นจออย่างนี้เลย <laughs> โอ้ยแค่นี้ก็หนักแล้วนะครับไหนจะข้าวหลามอีกไหนจะขาตั้งกล้องไหนจะแบตสำรอง ชีวิตแม่งวุ่นวายแท้นะครับ <laughs> ชีวิตวุ่นวายแท้นะครับ คนจะขอถ่ายรูปเจอผมเนี่ยบอกขอถ่ายรูปนะครับมาอย่างเงี้ยนะฮะ บางคนจะถ่ายก็ไม่ถ่ายมายืนจ้องเล่อยู่นั่นเราไอ้คนนี้มันจะฆ่ากูหรือเปล่าวะเนี่ย นะครับ ครับถ้าไปแวะกินตามร้านอาหารตามศูนย์อาหารไม่ค่อยได้กินแล้วครับมาก็แต่ผมก็มีความสุขครับเจอ FC ขอถ่ายรูปอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับมาก็มีความสุขดีครับผมไม่เครียดไง ผมไม่เครียดนะ มีครับ ไปยืนฉี่อยู่ที่ปั๊มเนี่ย ยืนแอนฉี่อยู่นะครับไปเจอ FC ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมบอกโอ้โหมึงจะเอาตอนกูแอนเนี่ยเหรอบอก เอาบอกเดี๋ยวรอฉี่เสร็จก่อนได้ไหม <laughs> สนุกดี นะครับสนุกดีนะครับ <laughs> ผมก็มีกันและกันและกันและกันครับมาเนี่ยเรื่องปกติผมนะครับมาเนี่ย เดี๋ยวนี้ฉี่ไปยืนแอ่นก็ไม่ได้นะครับต้องเข้าปิดห้องอะไรให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับยืนแอ่นฉี่มาขอถ่ายรูปบอกแม่ นะครับคือเขาฉี่เสร็จแล้วครับ ผมไปก็ยืนฉี่เราก็กำลังจะทำภารกิจเราท่านครับขอ ถ่ายเลยได้ไหมครับเซลฟี่ครับ รถผมจะออกแล้วครับมันมารถบัสรถตู้อะไรก็ไม่รู้ครับ ผมก็เห็นใจเขานะ อุตส่าห์วิ่งมาครับเตรียมขอเซลฟี่ไอ้เราก็ยังยืนฉี่อยู่อย่างเงี้ยครับ <laughs> เฮ้ย <coughs> ตลกดีครับ ก็บอกทำไมเดี๋ยวรอหน่อยบอกรถผมจะออกครับมันมารถโดยสารนะฮะแล้วเขาแวะให้เข้าห้องน้ำกันนะไอ้รถตู้โดยสารนะครับ บังเอิญผู้บริหาร Workpoint เนี่ย ผู้บริหารท่านหนึ่งของ Workpoint เนี่ยผู้ Workpoint เขาจะมีผู้บริหารอยู่3ท่านมั้งครับ3ท่านคือท่านที่1คือท่าน พี่ตาปัญญาเนี่ยแล้วท่านที่2แล้วท่านที่3เนี่ย บังเอิญเขาเชิญผมไปออกรายการที่ Workpoint ปรากฏเขาก็มาต้อนรับผมนะครับทั้งคุณตาปัญญาด้วยทั้ง3แล้วคุยกันไปคุยกันมาปรากฏว่า ผู้บริหาร Workpoint อันดับ2หรืออันดับ3ก็ไม่รู้นะครับ เขาเป็นน้องของ คุณทเรศสดศรี คุณทเรศสดศรีซึ่ง เป็นนักอนุรักษ์ นะครับ แล้วก็ร้องเรียน คนไปบุกรุกป่า ไปทำเหมืองที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีและคุณทเรศสดศรีก็ถูกฆาตกรรม คนร้ายฆาตกรรม ใช้ข้าวหลามไปยิง เห็นแต่รอยเลือดแล้วก็อุ้มหายไป หาศพไม่เจอ ผมก็ไปทำคดีนี้ ในวันที่ผมไปดูที่เกิดเหตุก็เจอเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ไปกับคุณแม่ นะครับมาขอร้องผมว่าให้ช่วยตามหาช่วยเหลือพี่ชายเขาด้วย นะครับ เวลามันก็ผ่านมา น่าจะปี48หรือ49ไม่รู้นะครับแต่59 59 60 61 62 63 64ผ่านมา15ปี ผ่านมา15ปีเด็กหนุ่มคนนั้นก็กลายมาเป็นผู้บริหารของ Workpoint มันเหมือนละครมันเหมือนหนังอ่ะวันหนึ่งมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งมาขอร้องให้เราช่วยตามหาพี่ชายเขา นะครับ ตามหาพี่ชายเขาช่วยเหลือ นะครับ ผมก็ช่วยเหลือเต็มที่นะครับ คดีนี้เป็นคดีที่กำนันสยามจ้างมือปืนจะมายิงผมนะ แต่ผมก็ไม่โกรธกำนันสยามครับ มาผมจับเขาศาล พิพากษาประหารชีวิตนะครับช่วงเขาประกันตัวมาเนี่ย นะครับจ้าง มือปืน ไอ้วิเชียรโพธนอมมือปืนที่ยิงดร.ธนงที่ปากช่อง ดร.ธนงนี่เป็นที่ปรึกษาบริษัทของบริษัทรวยเป็นหมื่นล้านเลย นะครับ ให้มือปืนมาผมก็ ระวังตัวอยู่แล้วเห็นเนี่ยผมก็โดดข้ามรั้วพุ่งข้ามรั้วชักข้าวหลามสั้นจี้หัวมันก่อนเลย เค้นไปเค้นมาก็แต่ผมก็ไม่ได้โกรธกำนันสยามนะ ไปยึดข้าวหลามM16มา มึงไม่เอามาให้ภายในอาทิตย์ตกดินเนี่ยมึงตายทั้งโคตร ปรากฏว่ามันไปเอามาให้ผมจบก็จบครับจบก็จบฮะเนี่ยคดี ที่ไปคลี่คลายคดีนายธเรศสดศรีเนี่ยครับ นะครับ มันเหมือนละครน่ะ เขาบอกพี่ชีวิตพี่กับผมนี่เหมือนละครนะโลกกลมจริงๆเลย นะครับ เขาก็เลยขอประวัติผมเนี่ยไปเขียนเป็นละคร ได้ไหมผมก็บอกเอาเลยเขาจะเอาไปสร้างหนัง สร้างหนังนี่มันสร้างลำบากครับ สร้างหนังเนี่ยเขาสร้างลำบากคือเขา คนเขียนบทเขาบอกว่าต้องเอาตัวคนร้ายเก่งๆคนร้ายที่ฝีมือทัดเทียมขับเคี่ยวกันกับซะปุ๊บผมเป็นตัวเอกนะ ต้องมีคนร้ายที่มันขับเคี่ยวกับพระเอกเนี่ยจนกระทั่งตาย แล้วบอก กูไม่เห็นมีใครเก่งขับเคี่ยวกับกูอะ เห็นมันตายห่าหมดนะครับ <laughs> นะครับเห็นตายห่าหมดนะครับ เขาเลยหาคนร้ายไม่ได้ครับหาคนร้ายไม่ได้ครับคนร้ายที่จะกาดฉกรรจ์แล้วก็ฝีมือที่จะสู้ยิบตาก็มีเสือนิดหรือต้อยเย็นใจคนเดียวนะ นอกจากนั้นเนี่ยผมว่าฝีมือไม่ทัดเทียมผมเลยนะครับสู้ผมไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่คุยโม้นะครับ หาคนร้ายมันไม่ได้นะฮะมาคือ มันต้องเป็นตัวรันที่ขับเคลื่อนกันนะ จะเอา ไอ้ในรวมปิ่นทอง ที่ตามล่ากันไปในพม่า42วันไปปะทะกันจนกระทั่ง ไอ้ไก่ดันไป ตัด ไอ้นี่เขามาพูดไม่ได้เดี๋ยว AI มันบล็อกผมไปอีกนะครับ มา แต่ที่ใจแม่น 100% ยิงไม่ตายไอ้รวมปิ่นทองนี่ก็โหดนะ ยิงชาวบ้านตาย2 ศพ พอตำรวจไปปิดล้อมตำรวจไปกัน 40-50 คนเลยยิงตำรวจตายอีก2รวมเป็น4แล้วก็หนีไปนะครับ ผู้บังคับบัญชาผมบอกไปเอาล่าหัวมันมาให้ได้ <laughs> นะครับ ผมก็ตามไปที่ไปเจอไอ้เลดทองคำ แล้วมันไปทำข้าวหลามปืนลั่น นะครับ ไปในพม่าเลยครับตามแบบ ไปดูหนังก็ต้องดูหนังเรื่องสารวินน่ะท่านต้องไปดูหนังเรื่องสารวินน่ะผมก็ไปตามแบบจ่าแล่มเลยนะครับไล่ตามกันในนั้นนะครับไปปะทะกันในนั้นนะครับ ไปปะทะกันจนลูกน้องของพันตรีฮูเซน ผู้พัน กะเหรี่ยงมุสลิมไปเสียชีวิตนะครับมีร้อยโทคนหนึ่งเสียชีวิตนะครับแล้วก็ลูกน้องเขา 7-8 คนเสียชีวิตนะครับแต่ผมไม่เป็นไร ไอ้ไก่ลูกน้องผมไม่เป็นไรนะครับ มัน ถ้าทำเป็นหนังมันก็ต้องทำแบบไอ้มือดำอย่างนั้นละมั้งเรื่องมือปืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาก็วิสามันกันก็มือปืน เสียชีวิตทุกที นะครับเสียชีวิตทุกที แต่ที่ยิงสู้ยิบตาและผมประทับใจมันมากก็คือไอ้เสือต้อยคนเดียวอะฮะ ในชีวิตรับราชการมา42 ปี มีประทับใจคนเดียว ผมว่าเสือต้อยนี่เหนือกว่าตี๋ใหญ่นะ ตี๋ใหญ่แม่งแค่ยิงแหกวงล้อมแล้วก็หนีอย่างกับหมา แต่เสือต้อยนี่หนีได้มันไม่หนีนะ มันหนีขึ้นภูเขาเนี่ยมันแอบเงียบๆมันก็หลบหนีไปได้แล้วครับ